สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องฟ้าใส Channel ค่ะ ในวันนี้ฟ้าใสนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมโต๊ะของเว็บ KU กันสำหรับเกมที่เลือกเล่นในวันนี้ก็คือเกมสามผีนะคะ เกมสามผีนะ โอเค สำหรับกติกาเกมสามผีนะคะ ก็เช่นเดิมนะ อย่างที่เคยอธิบายไว้ในหลายๆคลิปนะคะ คือแต่ละกองจะเปิดไพ่สามใบเนาะ อ่า สามผีเนี่ย หมายความว่าผีนี่คืออะไร ผีคือไพ่แจ็คแหม่มคิงนะคะ ถ้ากองไหนมีผีเยอะก็กองนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ อ่า สิ่งที่ดูอันดับแรกก็คือจำนวนแต้มนะคะ จำนวนแต้มนะ อ่า ต่อมาก็คือดูผีค่ะ แต่ว่าถ้ากองไหนคือสามผีคือแจ็คแหม่มคิงหรือว่าเป็นคิงคิงคิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ฝ่ายชนะนะคะ ฝ่ายชนะ ถึงแม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีแต้ม อ่า เก้าแต้มก็ตามนะ โอเคค่ะ สำหรับตานี้นะคะ สำหรับตานี้นะ เราเล่นไปด้วยแล้วก็ดูวิธีการเล่นไปด้วยดีกว่าเนาะ จะได้เห็นภาพนะคะ อ่า ฟ้าจะเลือกลงผู้เล่นที่สองค่ะ ผู้เล่นที่สองนะคะ อ่ะ ฟ้าจะลงไปที่ชนะค่ะ อันนี้คือวัดแต้มกันกับเจ้ามือนะคะ เราสามารถที่จะเลือกลงผู้เล่นหนึ่ง สอง หรือสามได้นะคะ มา โอเค เจ้ามือแปดแต้มค่ะ เจ้ามือแปดแต้มเรา เราก็แปดเหมือนกัน แต่เจ้ามือมีผีนะคะ เจ้ามือมีผี ตานี้เราก็ต้องลงแพ้ค่ะ แต่ว่าฟ้าลงชนะเจ้ามือนะคะ ก็โดนกินไปค่ะ สำหรับตานี้นะ เกมนี้แพ้ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ เสียไป หนึ่งพัน บาท อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา มาตามกัน อ่ะ ตาสำหรับตานี้นะคะ ฟ้าลงไปที่แพ้ สามพัน บาทนะคะ ถือเป็นการทบไม้นะ สำหรับวันนี้ฟ้ามีเงินทุนมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาดูกันนะคะ ฟ้าจะเล่นได้เท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้เราหกแต้มค่ะ เจ้ามือแปดแต้มนะคะ ก็แพ้เจ้ามือค่ะ แพ้เจ้ามือแต่และฟ้าก็ลงแพ้นะคะ ดังนั้นเราก็ได้กินนะ สามพัน บาท ได้กิน สามพัน บาทนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ นอกจากจะเลือกโต๊ะผู้เล่นแล้ว เรายังต้องเลือกว่าเราจะ เราจะเป็นฝั่งแพ้หรือชนะเจ้ามือนะคะ อ่ะ รอบนี้ฟ้าก็ลงไปที่แพ้ค่ะ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ ลงไปที่แพ้ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ มาดูกัน ตอนนี้เรายังเป็นกำไรอยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้ยอดเงินมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อ่ะของเราสามแต้ม เจ้ามือกี่แต้ม เจ้ามือสี่แต้ม เราแพ้เจ้ามือนะคะ ตอนนี้เราได้มาอีกพันบาทนะคะ โอเค ตอนนี้เงินในบัญชีมี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เราได้กำไรมา สามพัน บาทแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ตาต่อมาลงแพ้เจ้ามืออีกค่ะ ในระหว่างที่เล่นนะคะ เราสามารถเปลี่ยนกองเล่นได้นะ เปลี่ยนเป็นผู้เล่นหนึ่ง สอง หรือสามได้ หรือว่าจะลงทั้งสามเลยนะ หรือว่าจะลงทั้งสามได้เลยนะ แต่ว่าฟ้าส่วนมากฟ้าจะไม่ค่อยลงแบบสามทั้งสามกองนะ คือจะเลือกเลือกเล่นเป็น เป็นกองกองไปนะคะ โอเค เราศูนย์แต้ม อ๋อ เจ้ามือเก้าแต้ม โอเค สรุปเราแพ้เจ้ามือค่ะ ได้กินนะคะ ตานี้ ตอนนี้เงินในบัญชีมี หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วค่ะ ส่วน สี่สิบแปด บาทเป็นค่าน้ำนะคะ ในเว็บนี้นะ ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะคะ เขาก็จ่ายค่าน้ำเรานะ และค่าน้ำเยอะด้วย ตอนนี้เราได้กำไรมา สี่พัน นะคะ ในเวลาเพียงแค่ สี่ นาทีเองนะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ในยุคแบบนี้นะคะ ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองขนาดนี้นะ เราสี่แต้มเจ้ามือสี่แต้มค่ะ แต่ในกรณีนี้ อ้อ ขออภัยค่ะ เราหกแต้มเจ้ามือสี่แต้ม เราชนะเจ้ามือนะ แต่เราลงแพ้ดังนั้นเราก็เสียเงินนะคะ หนึ่งพัน บาท ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทบไม้เอานะคะ ทบไม้เอา อ่ะ โอเค ลงไปที่ชนะเจ้ามือค่ะ สามพัน บาทค่ะ ลงไปที่ชนะเจ้ามือนะคะ สามพัน บาท ตอนนี้เรายังเป็นกำไรนะคะ เรายังไม่ขาดทุนนะ คือเราเอากำไรมาเล่นนะคะ รอบนี้ ลงไปหมดเลยกำไร สำหรับเกมพวกนี้นะคะ เกมโต๊ะของเว็บ เค ยู นะคะ อัตราเดิมพันเริ่มที่ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เอาใจคนงบน้อยนะ สิบ บาทก็ลงได้นะคะ โอเค เรามีแปดแต้ม เจ้ามือบอดค่ะ เราชนะเจ้ามือค่ะ สำหรับตานี้ ได้กินอีก สามพัน บาทนะคะ ได้กินอีก สามพัน บาทนะคะ เห็นไหมคะ เกมโต๊ะของเว็บ เค ยู เนี่ย เล่นง่ายๆ ได้เงินจริงค่ะ ได้เงินจริงๆนะ ได้เงินจริงๆค่ะ เล่น เนี่ย เล่นมา ห้า นาทีกว่าๆ ได้เงินมา หกพัน บาทนะ อ่ะ โอเค ลงไปที่ชนะเจ้ามือเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ขอให้เราอ่านสถิติอ่านเขาไพ่ให้เป็นนะคะ แล้วก็เดินเงินให้เป็นวางเงินให้เก่งนะคะ แล้วก็มีวินัยในการเล่นนะคะ อย่างที่ฟ้าบอกนะ ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรค่ะ ยังไงเราก็ได้นะ ยังไงเราก็ได้กำไรนะ โอเค เราแปดแต้มค่ะ เจ้ามือเท่าไหร่ เจ้ามือสามแต้ม เราหนึ่งผีแปดแต้ม เราเป็นฝ่ายชนะนะคะ โอเค ได้มาอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ เป็นเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ลองมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้กำไรถึง หนึ่งหมื่น หรือเปล่า อ่ะ ลงไปที่ชนะ ชนะเจ้ามือค่ะ ลงไปที่ชนะเจ้ามืออีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอเจ้ามือแต้มต่ำๆนะคะ ขอให้เจ้ามือแต้มต่ำๆนะ ช่วงเนี้ย โอเค เจ้ามือเจ็ดแต้ม เราเก้าแต้มค่ะ เราชนะเจ้ามือนะคะ โอเค โอเค ชนะเจ้ามืออีกตาหนึ่งแล้วนะ บวกหลายตาติดมากนะ ใครนับนะ ฟ้าไม่ได้นับเลยเท่าไหร่นะ บวกมากี่ตาแล้วเนี่ย หกเจ็ดตาแล้วมั้ง มา โอเค ลงชนะเจ้ามือเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ โอเค เราสามแต้ม เจ้ามือ เจ็ดแต้มค่ะ เราแพ้เจ้ามือนะคะ โดนกินนะคะ สำหรับตานี้ หนึ่งพัน บาทนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเดินเงินใหม่ ทบไม้ใหม่นะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ในเวลา แปด นาทีเองนะ อ่ะ ลงไปที่แพ้เจ้ามือค่ะ ทบไม้ด้วยเป็น สามพัน บาทนะคะ ขอให้เจ้ามือแปดเก้าค่ะ เจ้ามือแปด เจ้ามือเก้า อื้อหือ เจ้ามือเจ็ดแต้มถือว่าสวยค่ะ เรามีห้าแต้ม เรามีห้าแต้มนะคะ หนึ่งผี โอเคค่ะ เราแพ้เจ้ามือได้มาอีก สามพัน บาทค่ะ อัตราการจ่ายเขาหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทแล้ว บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ ฟ้าก็บรรลุเป้าหมายละ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือค่าน้ำนะคะ ที่ ที่ทางเว็บเขาให้นะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นได้หรือเสีย อ่า ทางเว็บก็จะคืนค่าน้ำให้นะคะ ผลตอบแทนสูงค่ะ สำหรับเว็บนี้ และอัตราการจ่ายเขาคือหนึ่งต่อหนึ่งนะ ไม่ใช่หนึ่งต่อเก้า อ่า หนึ่งต่อศูนย์จุดเก้าห้านะคะ สำหรับเว็บนี้นะ โอเค อ่า ในคลิปนี้ฟ้าก็ live stream เกมโต๊ะ อ่า สามผีให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็บรรลุเป้าหมายแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ทุน หนึ่งหมื่น กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย กว่าบาทนะ โอเค อ่า สำหรับใครที่ต้องการอยากเล่นเกมของเว็บครูนะคะ เว็บ เค ยู นะ สามารถแอดไลน์มาถามฟ้าได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์อยู่มุม มุมด้านขวาบนนะคะ อ่า โอเค อย่างที่ฟ้าฝากไว้นะคะ ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ